เตรียมเฮ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในเดือนมีนาคม เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยส่งผลต่อเรื่องการเงินและการลงทุน อาจถูกเปิดเผย จะทำให้การเข้าสังคมและเครือข่ายคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ท่านจะมีเรื่องการงานและความสำเร็จ แต่ต้องระวังกลางเดือน ดาวยาเสย้าย ท่านจะได้พบกับโชคลาภ เศรษฐี มหาเศรษฐี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ขอให้ท่านพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ ในเดือนนี้ ดวงดาวที่สถิตที่อยู่ในจุดนี้ของท่านจะมีอารมณ์แปรปรวน อาจจะรู้สึกเครียดหรือคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องเงินและอนาคต และจะมีโอกาสการเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด แต่อาจจะมีเงินที่เคยติดค้าง หรือมีรายได้พิเศษเข้ามา แปลว่ารายได้รายจ่ายเยอะในเดือนนี้ ความลึกซึ้งที่เกิดขึ้นอาจจะต้องระวังเรื่องลี้ลับ อาจมีเรื่องที่ต้องถูกซ่อนเร้นถูกเปิดเผย ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในชีวิต และสิ่งที่สำคัญมีทั้งโอกาสและเรื่องที่ต้องระวังที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสเดินหน้าเป็นเรื่องการงานและความก้าวหน้า เพราะฉะนั้น หมายถึงจะเติบโตและมีโอกาสได้รับการโปรโมท หรือได้รับการยอมรับมากขึ้น หรือการงานหากคุณทำอะไร นับตั้งแต่วันนี้จะมีความสำเร็จสูง จะทำการวางแผน จะได้งาน จะได้ฤกษ์งามยามดี และมีโปรเจกต์ใหม่ๆ เหมาะแก่การสร้างโปรเจกต์ใหม่ เรื่องการบริหารเวลา และอย่ารับงานมากเกินไป จนกลายเป็นความกดดัน งานใหญ่อาจจะเข้า โครงการใหญ่อาจจะมา อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับอาชีพ เช่น สนับสนุนโครงการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อกระตุ้นพลังของเรา ดาวพฤหัสมีเครื่องรางมงคลที่ออกแบบมาเฉพาะท่าน รู้สึกว่ามีโอกาสเข้ามา การเงินมีโอกาสใหม่ แต่ต้องบริหารให้ดี ช่วงนี้รายจ่ายคนแบบจะเยอะมาก จะมีค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องระวังหนี้สิน หรือการใช้เงินเกินตัว จะมีรายจ่ายเยอะ อะไรอย่างนี้ บางคนได้เสียเงินไปกับสุขภาพ หรือกับการเดินทางไกล ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คุณจะได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น มรดกตกทอด เงินบางอย่าง ได้คืนมา หรือรายได้เสริมจากโปรเจกต์ ช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล ในการแต่งตัวให้ท่านนั้น แต่งเพื่อจะรับทรัพย์ รับโชค โอกาสเรื่องเงินแบบคาดไม่ถึง หรือแบบไม่คาดคิด คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ในการทำความเข้าใจ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะปรับความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ต้องระวังมีปากเสียงกัน มีเรื่องให้คิดมาก คำพูดบางอย่างไม่เข้าหู หรือคุณไปพูดบางอย่างไม่เข้าหู หรือมีปากเสียงกันได้ เคล็ดลับเสริมดวง เรื่องความรัก ในเดือนนี้ ขอให้ท่านนั้น พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ ว่าความรักของท่านเป็นยังไงบ้าง สำหรับผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพื่อให้ดวงการเงิน ดวงความรักเปิด ใครที่คิดไม่ดี หรือช่วงนี้คิดไม่ดีกับท่าน ในช่วงนี้ จะมีการศึกษาจิตต่างๆ เดือนนี้ให้นั่งสมาธิ ต้องระวังอารมณ์ร้อน และการตัดสินใจแบบเร่งรีบด้วยค่ะ ในเดือนนี้ ฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต คอมเมนต์หน่อยค่ะ บอกหน่อยในข้อนี้ ต้องระวังสุขภาพ การเจ็บไข้ได้ป่วย ในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะ การทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ ความเป็นความตาย เกี่ยวกับสุขภาพอย่างนี้จะดี ไปถวายยาอย่างนี้ บริจาคยาอย่างนี้อีกอย่าง ก็จะดี เสริมดวงเงินมาก ใครที่รอบัตรประกันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย หรือการซื้อยา ไม่งั้นรายจ่ายจะเยอะ และอย่าให้ใครยืมเงินง่ายๆค่ะ เพราะเงินไปร่วมกับดาวด้วยแต่หลังวันที่ สิบหก อาจจะต้องมีกลับไปเคลียร์เรื่องความผันพัน ในเดือนนี้ท่านจะมีลุ้นเกี่ยวกับโชคลาภก็เป็นได้ค่ะ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนี้ การค้าการขายจะได้รับเงินก้อนโตเข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืม มาบางท่านนั้น ถูกหวยมาบ่อยมาก เขาเอาไปเลี่ยมทอง เขาถูกหวยใต้ดิน เขาถูกหวยเลขท้ายสองตัว แล้วเขาบอกว่าเขาเกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง เขาผิดสามตัวนี้ เป็นประสบการณ์ ความสำเร็จ การดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จ อาจจะเรียกว่า การเสริมบารมี เพิ่มโชคลาภให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จสูงสุด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คนมีพลังในการนำผู้อื่นดึงดูดโอกาส สร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ชอบคนมาณอำนาจการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว และความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ